สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2567 มาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกยูโร 2024 ระหว่างอังกฤษพบกับสโลวาเกีย เตะกันที่สนามอารีนาออฟชาลเก้เวลา 5 ทุ่ม เมื่อเทียบจากผลงานของทั้งสองฝั่งในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าทั้งคู่แทบไม่ได้หนีกันมากเลยนะครับ ทั้งที่อังกฤษควรจะเหนือกว่าใครในกลุ่ม C แต่พวกเขาเนี่ยจบด้วยการเป็นจ่าฝูงด้วยการมี 5 คะแนน และผลิตสกอร์แบบน้อยนิดเพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาต้องการเน้นชัวร์จนทำให้รูปเกมออกมาแย่และน่าเบื่อ ประกอบกับสโลวาเกียกลับกลายเป็นทีมที่สมบุกสมบันกันพอสมควรนะครับกว่าจะผ่านเข้ามาสู่รอบนี้ เนื่องจากกลุ่ม E มี 4 คะแนนกันทั้ง 4 ทีม จนทำให้ผลต่างลูกได้เสียมีผลกับการจัดอันดับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาเนี่ยยังดวงดีและมีทรงมากพอที่จะเข้ามาเป็นอันดับที่ 3 แต่ฟอร์มการเล่นตลอดช่วงเวลาดังกล่าวก็ถือว่ายังไม่แย่นะครับ และแมตช์นี้มีโอกาสที่จะยื้อซื้อเกมรับได้เหมือนกัน ฉะนั้นงานหนักน่าจะตกไปอยู่กับท่านต่อที่ต้องรอให้สิงโตคำรามยิงเละเทะในสภาพแบบนี้ เมื่อดูจากเกรดกับภาพรวมของทั้งคู่เนี่ยแนะนำว่าอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายเกมนี้ฟันธงครับเชียร์ไปที่สโลวาเกีย คู่ต่อมาสเปนพบกับจอร์เจียเตะกันที่สนามโคโลนสเตเดียมเวลาตี 2สเปนผลงานแจ่มสุดในรอบแบ่งกลุ่มกับสถิติชนะ 3 นัดรวดแบบคลีนชีตยืนยันได้นะครับ แถมปราบทีมแกร่งทั้งโครเอเชียและอิตาลีแบบเหนือชั้น อีกทั้งตัวหลักๆเนี่ยก็ได้พักกันเต็มอิ่ม เพราะส่งสำรองยกแผงเกมชนะแอลเบเนีย 1-0 จึงน่าจะกลับมาลงสนามด้วยความสดชื่นและมุ่งมั่นเหมือนเคย ฉะนั้นหากกระทิงดุเล่นตามมาตรฐานเดิมของตัวเองก็น่าจะผ่านจอร์เจียได้ไม่ยากนะครับแม้คู่แข่งจะพลิกล็อกทุบโปรตุเกสมาได้ แต่ว่าก็เป็นเพราะฝอยทองเนี่ยไม่ได้เน้นจริงจังอะไร ดังนั้นว่ากันตามทรงสเปนน่าจะครองบอลบุกอยู่ฝ่ายเดียว ถ้าจบไม่เปลืองมุมกดทะลุ 2-3 เมตรเปิดกว้างราคา 1.75 วางบอลต่อไปดีกว่านะครับ คู่ต่อมาเป็นศึกโคปาอเมริการะหว่างเม็กซิโกพบกับเอกวาดอร์เตะกันที่สนามสเตทฟาร์มสเตเดียมเวลา 7 โมงเช้าเม็กซิโกฟอร์มล่าสุดแพ้เวเนซุเอลาไป 0-1 รูปเกมสูสี แต่จังหวะจบสกอร์พวกเขาใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยนะครับ ได้จุดโทษแต่ก็ยังยิงไม่เข้า บอกเลยว่าจังโก้ชุดนี้มีปัญหาให้ต้องแก้ไขปรับจูนกันอีกเยอะ ขณะที่ฝั่งของทีมเอกวาดอร์เกมล่าสุดลงเล่นอย่างเร้าใจก่อนจะไล่อัดจาเมกาไป 3-1 เกมรุกก็อันตรายมีทั้งความเร็วและแข็งแกร่งแถมเกมนี้ได้ตัวเก่ามากประสบการณ์อย่างเอนเนอร์วาเลนเซียมองว่าจะสร้างประโยชน์ให้กับแนวรุกของพวกเขาได้เป็นอย่างมากเรทราคาเปิดออกมาให้เสมอยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนด้วยเลยนะครับ เพราะบอลแบบนี้ออกได้หลายหน้า แต่ถ้าวัดกันตามเนื้อผ้าเนี่ยก็มองว่าเอกวาดอร์ดูดีกว่ามาก เกมนี้ก็เลยมองว่าพวกเขามีโอกาสเบียดเอาชนะไปได้นะครับ เกมนี้ฟันธงครับจัดไปที่เอกวาดอร์และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ